มาตรา 172 ภายใต้บังคับบทบัญญัติมาตรา 57 ให้โจทก์เสนอข้อหาของตน โดยทำคำฟ้องเป็นหนังสือยื่นต่อศาลชั้นต้น วรรคสอง คำฟ้องต้องแสดงโดยชัดแจ้งซึ่งสภาพแห่งข้อหาและคำขอบังคับ ทั้งข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาเช่นว่านั้น วรรคสาม ให้ศาลตรวจคำฟ้องนั้นและสั่งให้รับไว้ หรือให้ยกเสียหรือให้คืนไปตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 18 มาตรา 173 เมื่อศาลได้รับคำฟ้องแล้ว ให้ศาลออกหมายส่งสำเนาคำฟ้องให้แก่จำเลย เพื่อแก้คดีและภายในกำหนด 7 วัน นับแต่วันที่ได้ยื่นคำฟ้อง ให้โจทก์ร้องขอต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ส่งหมายนั้น วรรคสอง นับแต่เวลาที่ได้ยื่นคำฟ้องแล้ว คดีนั้นอยู่ในระหว่างพิจารณาและผลแห่งการนี้ อนุหนึ่ง ห้าม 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 ห้ามไม่ให้โจทก์ยื่นคำฟ้องเรื่องเดียวกันขึ้นต่อศาลเดียวกันและศาลอื่น มาตรา 174 มาตรา 174 ในกรณีต่อไปนี้ ให้ถือว่าโจทก์ทิ้งฟ้อง อนุหนึ่ง ภายหลังได้เสนอคำฟ้องแล้ว โจทก์เพิกเฉย ไม่ร้องขอ อนุสอง โจทก์เพิกเฉยไม่ดำเนินการคดีภายในเวลาตามที่ศาลเห็นว่าสมควร มาตรา 175 ก่อนจำเลยยื่นคำให้การ โจทก์อาจถอนฟ้องได้โดยบอกกล่าวเป็นหนังสือต่อศาล วรรคสอง ภายหลังจำเลยยื่นคำให้การแล้ว โจทก์อาจยื่นคำขอโดยทำคำร้องต่อศาลชั้นต้น เพื่ออนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องได้ ศาลอนุญาตหรือไม่อนุญาตภายในเงื่อนไขตามที่เห็นว่าสมควรก็ได้